โจ๊กตัดโจ๊กกับศึกชิงแชมป์กรุ๊ปสองคู่สุดท้ายเท่งเถิดเทิงปะทะชมพู่ก่อนบ่าย
เธอรักเลือ แล้วเธอเสือกสายไล่กลับ
เธอหากใจเธอนี้ มีผู้ใดครอบครอง
และศึกโค่นบัลลังก์แชมป์ส้มเช้งสามชาติกับผู้ท้าชิงเหลือเฟือมกจก
พี่พศจะคอยอยู่ช่วยจนกว่าคุณชายน้อยจะเดินได้นะ
เออจ้ะ
ไม่เคยมีใจ ใคร มาก่อน
ลูกเอ๋ยวันนี้คงมีข้าวกิน
พอเปรียบเทียบในแง่ของการแข่งขันแล้วเนี่ยก็หนักใจล่วงหน้าเช่นเดียวกันมันไม่รู้จะออกใคร
ตั๋วสองใบสุดท้ายที่จะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศจะเป็นของใครโจ๊กตัดโจ๊กอาทิตย์นี้สองทุ่มห้ามพลาด